อะนะวัตถิจจิตตัสสะ สัทธัมมังอวิชานโตปริระวปสาทัสสะ ปัญญาณปริปูรติ เมื่อมีจิตไม่มั่นคงไม่รู้พระสัจธรรมมีความเลื่อมใสเลื่อนลอยปัญญาย่อมไม่บริบูรณ์ คำว่าปัญญาหมายถึงความรู้ทั่วการหยั่งรู้แยกได้ในเหตุผลดีชั่วคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ตลอดจนรอบรู้ในกองสังขารมองเห็นชัดตามสภาพที่เป็นจริงจัดเป็นสี่ประการคือโลกียปัญญาอันได้แก่ปัญญาที่ใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อครองชีวิตให้เป็นอยู่ในโลกนี้คือ หนึ่ง ปัญญาที่เป็นกามาวจร สอง ปัญญาที่เป็นรูปาวจร สาม ปัญญาที่เป็นอรูปาวจร และ สี่ โลกุตระปัญญา อันได้แก่ปัญญาที่ใช้พิจารณากำหนดรูปนามในแง่ของความเป็นจริงตามหลักของสามัญลักษณะคือลักษณะที่เสมอกันในสัตว์และสังขารทั้งหลายล้วนตกอยู่ในอำนาจของความเกิดความแปรปรวนและความเสื่อมสลายจนถึงมรรคผลนิพพานปัญญาสี่ประการดังกล่าวย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้ที่มีจิตไม่มั่นคงคือมีจิตไม่ตั้งลงและคงที่อยู่มักลวนเลเปลี่ยนแปลงความคิดบ่อยๆจับจดแม้จะประกอบการสิ่งใดก็มักไม่ประสบผลสำเร็จผู้ไม่รู้พระสัจธรรมอันได้แก่โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการและชื่อว่าผู้มีความเลื่อมใสเลื่อนลอยและมีศรัทธาคลอนแคลนแม้ปัญญาอันเป็นกามาวจรยังไม่สมบูรณ์อยู่ปัญญาที่เป็นรูปาวจรอรูปาวจรและโลกุตระปัญญาจักบริบูรณ์ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นผู้หวังอบรมปัญญาให้บริบูรณ์จำต้องอบรมจิตให้มั่นคงหมั่นศึกษาและปฏิบัติตามพระสัจธรรมและปลูกฝังศรัทธาสี่ประการคือ หนึ่ง กรรมศรัทธาเชื่อกรรม สอง วิบากศรัทธาเชื่อผลกรรม สาม กรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตน และ สี่ ตถาคตโพธิสัตว์เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าให้มั่นคงสมดังสุภาษิตที่ว่า อัปปมานังหิตังจิตตังปริปุณณังสุภาวิตังยังปมานังกะตังกัมมังนะตังตัตราวสิสติ จิตเกื้อกูลที่อบรมบริบูรณ์ดีแล้วเป็นจิตหาประมาณมิได้กรรมใดที่ทำแล้วพอประมาณกรรมนั้นจักไม่เหลือในจิตนั้น คำว่าจิตเกื้อกูลหมายเอาจิตประกอบด้วยความเกื้อกูลอันได้แก่ความคิดที่มุ่งทำแต่ประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนเองและผู้อื่นตลอดจนส่วนรวมโดยทั่วไป ซึ่งมีเมตตาจิตและกรุณาจิตเป็นที่ตั้งเมื่อว่าโดยธาตุแท้ของสภาพที่เรียกว่าจิตของคนเราแล้วคือรักสุขเกลียดทุกข์วิถีทางใดที่จะทำให้ตนเองได้ประสบกับอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าพอใจและส่งผลเป็นความสุขให้กับตนเองแล้วก็ย่อมเอาความเหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจเข้าแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการแม้จะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นก็ตามแต่ผลสะท้อนที่ส่องให้เห็นได้ชัดคือคนเราอยู่ร่วมกันฉันมิตรยังไม่ได้ดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้อบรมจิตให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตั้งจิตประกอบด้วยเมตตาปรารถนาจะให้ผู้อื่นเป็นสุขตั้งจิตประกอบด้วยกรุณาปรารถนาจะให้ผู้อื่นซึ่งตกทุกข์พ้นจากความทุกข์โดยทั่วไม่จำกัดขอบเขตเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ที่อบรมดีแล้วทำให้มากแล้วย่อมมีพลานุภาพแผ่ความร่มเย็นเป็นสุขทำประโยชน์เกื้อกูลให้เกิดแก่สรรพสัตว์แม้ว่าเขาผู้นั้นจะทำกรรมใดกรรมนั้นย่อมเป็นกรรมที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เหล่าสัตว์ไม่มีประมาณพึงเห็นได้ในพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมุ่งแต่แผ่ไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขเพื่อปลดเปลื้องเหล่าสัตว์ซึ่งกำลังตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์โดยไม่เหลือชาติชั้นวรรณะเหมือนอาทิตย์อุทัยส่องแสงสว่างทั่วพื้นโลกอย่างไร้ขอบเขตฉะนั้นสมสุภาษิตที่ว่า อัฏฐปาปานิกัมมานิกะรังพาโรนะพุชติเสหิกัมเมหิทุมเมโท อัคคิดันโตวะตัปปติ เมื่อคนโง่มีปัญญาทรามทำกรรมชั่วอยู่ก็ไม่รู้สึกเขาเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเหมือนถูกไฟไหม้ คนมีปัญญาทรามได้แก่บุคคลผู้มีดวงปัญญามืดมนไม่รู้ทางเสื่อมทางเจริญและไม่รู้ทั่วถึงอุบายที่จะทำตนเองให้พ้นจากความเสื่อมและไม่ถึงซึ่งความเจริญต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งกิเลสประกอบแต่ทางอันมิใช่ธุระมิใช่หน้าที่ที่ตนจะพึงกระทำคือ แทนที่จะประกอบคุณความดีประพฤติแต่ทางสุจริตอันเป็นประโยชน์แก่ตนแต่กลับไปทำความชั่วร้ายเสียหายเพราะแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนดีอันไหนชั่วแม้ประกอบกรรมทำชั่วอยู่ก็ย่อมไม่รู้สึกคือเขาย่อมเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากอยู่เพราะกรรมคือการกระทำของตนเพราะมีปัญญาทรามจึงไม่สามารถพินิจพิจารณาให้ลึกลงไปในถึงเหตุและผลได้และไม่รู้ทางแก้ปัญญาที่เกิดขึ้นและได้ทำกรรมชั่วที่เรียกว่าอกุศลกรรมอันมีโลภะความอยากได้ของผู้อื่นโทสะความคิดประทุษร้ายผู้อื่นและโมหะความหลงไม่รู้จริงเป็นเครื่องชักนำจึงต้องได้รับความเดือดร้อนทุกข์ลำบากอยู่เหมือนถูกไฟไหม้ฉะนั้น ดังนี้